กับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ นะตอนนี้นะวันนี้ทาง Honkai Star Rail นะฮะมีการอัปเดต patch 2.1 เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวของ Acheron นะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะ นี่ตัวนี้ Acheron หรือ Acheron แล้วแต่จะเรียกนะฮะส่วนตัวผมขอเรียกว่า Acheron แล้วกันเนาะ ก็ น้องเข้ามา 21 วันนะครับ ก่อนตู้น้องจะจากไป ตัว 4 ดาวมีตัวอะไรบ้างนะ มีกอร์เคอร์นะครับ แล้วมีเปล่าหรือน้องน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีดันเฮงหรือดันเฮง หรือดันโงะอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนเพชรที่ผมจะมีในตอนนี้คือมี 40 ตัวนะครับ แล้วก็ 4,972ไม่รู้ว่าจะได้น้องไหมคอนเทนต์ตอนนี้ผมจะทำคอนเทนต์เปิดกาชานะครับว่าผมจะได้ น้องเนี่ยกี่โล ซึ่ง อย่าลืมว่าผมไปแอบตัดบัตรมาแล้วนะแชทเห็นปะแอบตัดบัตรมาแล้วเว้ย เนื่องจากมันมีกิจกรรมรีคูณ2นะฮะ ของแต่ละแพ็คซึ่งวันนี้มันเป็นกิจกรรมของครบรอบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่ง ตรงนี้กิจกรรมคูณ2เมื่อคืนผมเติมไปมันยังไม่มีนะ คือผมเติมไปหมดแล้วคูณ2เนี่ยแต่อันเนี้ยมันเพิ่ง reset เว้ยเพราะว่าเกมจะมีการเฉลิมฉลองเปิดบริการให้เล่น 1 ปีนะครับ นั่นก็คือการครบรอบของเกมนี้นั่นเองของ honkai Star Rail เนาะก็ใครที่มีกำลังทรัพย์ก็ไปใส่ได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะ ไปเติมกับร้านค้าที่เขารับเติมอ่ะอาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับ ถ้าเติมในเขาเรียกอะไร ในเกมอ่ะมันแพงเนาะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ผมก็จะได้ เฮ้ยแอบเห็นอะไรแวบๆป่ะ อ๋อไอ้บัตรนี้มันมีเพิ่มโอ้ยมีบอก future ว่าเราจะได้กี่เพชรนี่ดีใส่ใจดี <laughs> นะครับ ก็179คุณไปเติมร้านนอกอาจจะได้สัก145ไม่ก็139 บาทอะไรเงี้ยคุณก็ไปหาเติมซะอันนี้คือคุ้มสุดละนะใครที่กำลังทรัพย์ไม่เยอะ โอเค สถานที่นี้คือสถานที่ผมจะเอาไว้สุ่มกาชานะครับผมจะเอาน้องหงดำมาไว้ตรงนี้ ซึ่งสถานีนี้คือสถานที่เรา สู้กัน ตรงล่าสุดนะหวังว่าจะไม่ได้ spoil นะสำหรับคนที่ยังไม่เล่นแต่สำหรับคนที่เล่นแล้วก็คือสถานที่ตรงเนี้ย
使えない運命は捨てる。
คือเราสู้กับแซมใช่ไหมคือมันตัดจบแค่ตรงนี้เลย น้องหงดำน้องอาเครอนหรืออาเชลอนนะครับ แล้วก็กิจกรรมก็จะมีเยอะมากนะฮะก็ครบรอบ1ปีอันนี้เดี๋ยวผมไปนั่งทำเดี๋ยวจะขึ้น live stream แล้วนี่คือมานั่งทำคลิปก่อน แล้วก็ ปีศาจในผ้ากำมะหยี่นะครับนี่ก็เนื้อเรื่อง ส่วนนี้ก็อันนี้กิจกรรมนะเชิญผู้เล่นเก่ากลับมาเนาะอันนี้ไม่ยากไม่ยากใครที่มีเพื่อนมีอะไรก็ไปชวนมา นี่ก็จะเป็นอาเชลอนนะฮะหลัวชานี่ผมมีแล้วตั้งแต่ patch 1.2 มั้ง ผมมีแล้วผมก็เลยไม่เปิดนะฮะใครที่ยังไม่มีแนะนำนะหลัวชาไปเปิดมา แล้วก็ นี่อาเชลอนที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ reset ก่อนส่วนคอนเทนต์แบบเขาเรียกอะไร MOC หรือ Pure Fiction ผมผ่านมาแล้วอะ แล้วก็โลก9นะฮะวันนี้ผมจะไปฟาร์มนี่โลก9ไอ้ฟาร์มไอ้ตัวเนี้ยให้มาได้ อันนี้ Simulate ก็ผ่านเกือบหมดแล้วอะขี้เกียจเล่นเอาไว้ก่อน แล้วก็เข้าตัวนี้แจกกิจกรรมฟรีนะครับกิจกรรมตัวนี้10 20 ใบมั้ง แจก7 วันนะครับอย่าลืมมา login ล่ะ ก็ประมาณนี้นะวันนี้อัปเดตโอเค ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะฮะเพื่อจะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้หรืออะไรคอนเทนต์ในช่องผมให้ได้ดูกันต่อไปนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชม เราไปเลยเลย เปิดกาชาครับตรงนี้ ไม่รู้ว่า10 โลจะได้ไหมถ้าได้นี่กรีดการ์ดใช่ไหม อันนี้คือยังไงอะ คือผมมีการันตีบอกไว้ก่อน มีการันตีอันนี้ผมไม่รู้สึกว้าวเพราะว่า10 โลยังไงก็ออกเชื่อปะ10 โลยังไงก็ออก กดไปเลย10 โลยังไงก็ออก นายเห็นปะ10 โลยังไงก็ออก เหมือนตาเห็นอะ <laughs> โอเค71 72 73 74 75 76 77ครับโลที่77โอเคอาคาเรนออกมาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแคปภาพนะฮะแคปภาพไว้เอาไว้โปรโมทไปลงอะไรก็ว่าไป นั่นแหละครับ77นะ78 79 80แถมไหมไม่แถม หมดแล้ว แค่นั้นครับได้มาแบบ10 โลไม่ต้องเสียเยอะ <laughs> 10 โลครับไม่ต้องเสียเยอะแค่นั้น ก็นั่นแหละง่ายไปปะ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเอ้ย10 โลออกเลยเหรอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมให้ดูนี่อันนี้คือ ผมให้ดู70อันนี้คืออะไร คือ Sparkle ฮะผมสุ่ม Sparkle ตู้ที่แล้ว70 โลไม่ออกนะครับ70 โลไม่ออก ผมก็เลยใส่70ไว้เปิดไป70ไม่ออก มาตู้นี้10 โลออกเพราะว่ามัน80อะไรไงออกแน่นอน80ก็เลยได้ Acheron แบบการันตีมา <laughs> แล้วผมเปิดแล้วผมเติมทำไมเยอะแยะพี่อ๋อจะเอา E2 แต่ไม่รู้จะถึงไหมนะ โอเค ผมจะเปิด light cone ต่อนะครับ light cone นี่ยังไม่ได้เปิดนะยังไม่สะสมเดี๋ยวเปิด light cone เลย ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะเพราะว่า Acheron เราได้แล้วไง light cone ต่อเลยอ่ะโหลที่10ออกไหม ไม่ออกครับโหลที่10ไม่ออก โหลที่10ไม่ออกโหล20มา โหล20ไม่ออกครับ20ไม่ออก โหลที่30ครับ30ก็ยังไม่ออกครับลึกเกิน โหลที่40อ่ะ40 40ออกไหม40ไม่ออกครับโอ้โห โหลที่50ครับไป ก็ยังไม่ออกนะฮะ โหลที่50อะไรจะลึกปานนั้นโหลที่60ครับต้องมาแล้วแหละ60แล้วก็ยังไม่มาครับ โหลที่60เลยนะเฮ้ย เห็นไหมเพชรไม่พอฮะโหลที่70ผมคิดว่างั้นอ่ะผมแลกเพชรมาหมดเลย นะ ผมทำการมาเพื่อสิ่งนี้ โหลที่70ครับต้องมาแล้วแหละ70ครับ70ออก <coughs> มาลุ้นกันฮะ ผมว่าได้แน่นอนยังไงก็ได้70โอ้กับ10โอ้80พอดี71 72 73 74 75โอเคสวยไม่หลุดครับ75นะครับ76 77 78 79 80โอเค สวยงาม พอ ไม่เปิดแล้ว <laughs> บางคนว่าเอ้ยเอา E2 ไปเลยพี่E2 มันก็คุ้มแหละแต่ผมจะเอาไปเพื่ออะไรอะ จริงไหม อ่ะผมให้ดู ถ้าจะเอา E1 ใช่ไหม เมื่อสร้าง damage อะไรก็เพิ่มขึ้น 18% ของ def เอฟเฟกต์ debuff แล้วก็อัตราค่าจะเพิ่มขึ้น 18% ก็ดีนะ อันนี้ดี E1 ดี E2 จะดีกว่าก็คือปลด นะครับ <coughs> ลดจำนวนผ่าลบล้างที่จะเป็นอะไรวะจะเป็นต่อคู่ต่อสู้ลบ1หน่วย แสดงว่ามันบังคับ <coughs> E2 ก็ได้ ตอนนี้ผมมีอยู่10,000เปิดได้อีก70 โลมะ70 โลถ้าหลุด rate ก็คือจบนะ ผมจะเอาเปล่า E6 อ่ะ อันอื่นไม่สนนะ เอาเปล่า E6 คือพอ โอเคไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเช็คตัวก่อน ตัวผมมีเยอะแล้ว เปล่าผมจะเอา E6 อ่ะ ไหนวะ เปล่าโอ้โห1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5ตัวเลยนะ ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ ไป E1 ลุย โลที่10เอ้ย โลที่15ป่ะ เพราะว่า เอ้ย โลมันออกที่7ใช่ไหม7เหลือ3ก็โลที่13อ่ะ13นะ โลที่13ออกไหม ไม่ออกครับ โอ้กาเคอร์มา โลที่23ครับ ก็ยังไม่มา เปล่า เปล่ายังไม่มา โลที่30 33ก็ยังไม่มา เปล่าไม่ออกไกลเลยเคอร์มารัวๆเลย โลที่33โลที่43ครับ43ก็ยังไม่มาครับ โลที่53ครับ53ยังไม่ออกนะครับ โอเปร่ามาแล้ว โลที่63 63 73ครับ ไป ยังไม่มาครับ เปล่ามาโอเค หมดแล้ว หมดแล้ว73ไม่ออก80นะลึกนะรอบนี้ อุ้ยมีเยอะแรกเลย10ใบ80ถ้าไม่หลุดเลทนี่เอ้ยถ้าไม่หลุดเลทนี่โอเคนะ ลุ้นกันว่าหลุดไหม180ใช่ไหม ครับ ไม่หลุดไม่หลุดต้องมาแล้วแหละ ลึกนะรอบเนี้ย80เลยอะ ขออย่าหลุด ขอเบิ้ลขอเบิ้ล ขอเบิ้ลได้ไหม7 7เท่าไหร่7 2 7 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8หลุดครับหลุดเลทโอเค รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องหลุดเลทผมหลุดทุกตู้อ่ะ เอาได้น้องมาเชยชม หลุดทุกตู้นะหลุดนะหลุดเลทนะ โอเคมีการันตีแล้วผมหลุดเลท ผมจะเก็บไว้เปิดไลโคนอันนี้ E0 พอเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า เหนื่อยนะหลุดทุกตู้แต่นี่ไม่ค่อยหลุด โอเคไม่น่ามีอะไรละน่าจะหมดแล้วแหละ เอา E0 พอเนาะ เอา E0 พอเนาะท่านผู้ชม
使えない運命は捨てまし。
เดี๋ยว เซตให้น้องอยู่โดดๆเลย จัดด่วนจัดด่วน ไหนวะ เอา นะได้มาแล้วอาคิรอนมีการันตี10 โลออกนะครับ <laughs> ไม่อยากขี้โม้เลย เปิดไปตั้งเยอะโลที่80ไม่ออก จบเลยนะครับ ก็นั่นแหละรอน้องรีรันมาใหม่แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้ว